หนูอยากจะบอกว่า
เฟิร์สถึงสามสิบครับ
กว่าจะเป็นพวกเขาอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลยหลายๆคนอาจจะมองว่า
feed แฟนครับ feed แฟน
ก็แค่นักแสดงซีรีส์วายก็แค่ผู้กำกับซีรีส์วายแต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนอื่นๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพวกเราทำทุกอย่างพวกเราตั้งใจผลิตผลงานอย่าอย่าจำแนกพวกเราเลยค่ะเราเราก็แค่เป็นคนบันเทิงคนหนึ่งที่มีสิ่งที่อยากจะพูดแล้วก็มี
feed แฟนเริ่มที่เอ็นครับ
มีความรักและมีความฝันเช่นกับทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ ตื่นเต้นมาก ตอนแรกแบบว่าเออดีใจดีใจที่มีคนแบบเริ่มเห็น
ตอนนี้ที่บูธ FEED มีแจกบัตรเมลอนกิจกรรมของจาเฟิร์สนะครับ
แล้วก็ให้ให้เกียรติคนเบื้องหลังมากขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่างานงานนี้แบบ
สามารถร่วมสนุกได้ที่บูธ FEED บริเวณหน้างานนะครับ
happy มากๆแล้วก็อยากให้จัดงานแบบนี้ตลอดอย่างนี้ทุกปีเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อีกสิบห้านาทีนะครับเราจะเริ่มเข้ากิจกรรม fan meeting ของจาเฟิร์สนะครับ ขอเชิญน้องบัตรหมายเลข สามสิบเอ็ดถึงแปดสิบเข้าได้เลยครับ
คือสำหรับหนูหนูมองว่าจริงๆแล้วปีนี้น่าจะเป็นปีที่เห็นก้าวกระโดดของซีรีส์วายค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นรวมไปถึง production ไม่ว่าจะเป็นบทประพันธ์หนูมองว่าในปีต่อๆไปอะค่ะในมุมคนข้างหลังอะพวกเราคุยกันเยอะมากค่ะเราอยากจะที่จะยกบาร์ของมันให้มันสูงขึ้น
เชิญครับ สามสิบเอ็ดถึงแปดสิบสองแถวหน้าครับผม
มีประเด็นที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยรวมไปถึงกับการที่ยกระดับ production ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อาเว้นแถวแรกไว้นะครับแถวที่สองกับแถวที่สามครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญได้เลยครับ
จริงๆแล้ว
มีไหมครับ
ปีหน้าต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะอยากทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว รวมไปถึงอย่างปีนี้ที่ on air อยู่ War of Y ก็มีเรื่องของประเด็นในการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมซึ่ง
เชิญครับ
ในมุมมองของผู้กำกับหนู หนูพยายามสอดแทรกสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดอยู่แล้วอยากให้ผู้ใหญ่หรือคนที่เสพเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเห็นพวกเรานิดนึงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเรียกร้องมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ ประเทศเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพวกเราแค่อยากได้ความเท่าเทียมอยากให้คนยอมรับแล้วก็มองเห็นพวกเราไม่ได้แปลกค่ะพวกเราแค่ เป็นแบบนี้แล้วพวกเราก็สามารถเป็นคนดีได้แล้วก็ผลิตผลงานดีๆแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ขอสามสิบเอ็ดถึงแปดสิบก่อนนะครับ
สำหรับหนูนะคะทุกเรื่องและผู้กำกับจะมีประเด็นที่เขาอยากจะสื่อสารอย่างเรื่องแรกอย่าง
สามสิบเอ็ดถึงแปดสิบมีไหมครับ ถ้า ถ้าไม่มีแล้วผมขออนุญาตข้ามคนที่รับบัตรใบเล็กรอบจาเฟิร์สหนึ่งถึงสามสิบครับเชิญครับ
Love Sick อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีประเด็นในเรื่องของครอบครัว รวมไปถึงอย่าง War of Y เงี้ยที่หนูทำตีแผ่เบื้องหลังวงการวายหนูอยากจะบอกว่า
จาเฟิร์สหนึ่งถึงสามสิบครับ
กว่าจะเป็นพวกเขาอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลยหลายๆคนอาจจะมองว่า
feed แฟนครับ feed แฟน
ก็แค่นักแสดงซีรีส์วายก็แค่ผู้กำกับซีรีส์วายแต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนอื่นๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพวกเราทำทุกอย่างพวกเราตั้งใจผลิตผลงานอย่าอย่าจำแนกพวกเราเลยค่ะเราเราก็แค่เป็นคนบันเทิงคนหนึ่งที่มีสิ่งที่อยากจะพูดแล้วก็มี
feed แฟนเริ่มที่เอ็นครับ
มีความรักและมีความฝันเช่นกับทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
สามสิบอยู่แถวต่อมาถูกต้องครับ
อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่
คือ feed แฟนถูกแล้วฮะ
ในประเทศเรานะคะก็ พวกเราอยากให้ทุกคนได้มองเห็น ตอนเนี้ยหลาย ๆ คนสนับสนุนมากแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าภาครัฐสนับสนุนพวกเรามากขึ้น หนูเชื่อว่าซีรีส์วายหรือว่าพวกเราอ่ะจะทำให้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็มันจะเป็น Soft Power ที่แท้จริง ยังไงก็ฝากช่วยเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ ก็อยากให้สนับสนุนจริง ๆ นะคะ ก็ตอนนี้ก็เห็นหลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนแล้ว เราเราหนึ่งในฐานะคนที่เป็นคนเบื้องหลังวงการวายก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นเห็นมากขึ้นดีกว่า
ค่ะเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองหลวงซีรีส์วายพี่ชีวินเห็นด้วยกับคำนี้แค่ไหน
ได้รับของฝากนะครับ
สำหรับหนู หนู หนูก็อาจจะไม่ได้กล้าเคลมขนาดนั้น แต่หนูมองว่าเออมันเปิดกว้างมากขึ้น ทุกคนยอมรับมากขึ้น แล้วก็มีแรงสนับสนุน หนูมองว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นแบบนั้น โดยที่ไม่กังขาสายตาใครก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าพวกเราถูกการ support ทุกคนช่วยกันดันบาร์ให้มันสูงขึ้นอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ